จนเป็นที่ยอมรับ จนเป็นที่ยอมรับ พอน้องชายปฏิบัติตัวดีแล้วเนี่ย พี่ๆน้องๆยอมรับหมดเลยยอมรับหมดยอมรับหมด พอยอมรับเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เองพี่ชายเลยขอน้องฐานะเป็นวิญญาณฐานะเป็นพญานาคหรือฐานะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่ไม่ใช่สัตว์เหมือนมนุษย์เราก็เลยขอน้องชายจะขอมีส่วนร่วมกับน้องชาย นี่แหละส่วนร่วมก็เลยได้มีโอกาสให้น้องชายเนี่ย ช่วยจำพรรษาอยู่4 ปี เลยเป็นวัดป่านาคนิมิตขึ้นมานี่แหละ แล้วก็ให้เขาเป็นสัญลักษณ์อีตอนมาเจอน้องนี่ก็ปรากฏกายเป็นกายทิพย์ที่เป็นมนุษย์นะ เวลาไปต้องไปเป็นพญานาคก็เลยทิ้งร่องรอย เป็นร่องรอยสัตว์เลื้อยคลาน ไว้ใต้กุฏิหลวงปู่มั่น เพื่อให้พระ หรือเพื่อให้ญาติโยม โดยเฉพาะพระเนี่ยหลวงปู่มั่นต้องการให้เห็น นี่ไงเหตุฉะนั้น เรื่องอย่างนี้เนี่ยนานๆช้าบางทีอาตมาเล่าให้พระในวัดนี้ฟัง ว่าพวกเราและพวกท่านนั้นมีตาพยายามดูนะในที่ตรงนี้อย่าทำเป็นคนตาบอดนะ พวกเราและพวกท่านเองมาบวชกันแล้วมาอยู่ในสถานที่อย่างนี้อย่าทำเป็นตัวตาบอดพยายามดูทั้งสิ่งแวดล้อมมันมีอะไรเกี่ยวข้อง พยายามดูทั้งธรรมชาติมันมีอะไรเกี่ยวข้อง และพยายามดูสังคมมันมีอะไรเกี่ยวข้อง พวกเราและพวกท่านมีโอกาสได้มาบวชกันมีโอกาสได้มาอยู่สถานที่อย่างนี้มีตานะให้ดูศึกษานะศึกษา เสมือนสมัยหลวงปู่มั่นสมัยหลวงปู่มั่นเนี่ยนะพระในวัดนั้นนะจะต้องศึกษาหมดเรียนรู้หมดไม่ว่าด้านไหนด้านไหนมีสังคมประเภทคนเข้ามาในวัดในวาจะศึกษาลักษณะไหนในมุมไหนเขาเข้ามายังไงเขาออกไปยังไงเขาอยู่กันยังไงเขามายังไงดูเส้นทางในการมาถ้าเรามีความเข้าใจในการมามีข้อเข้าใจในการอยู่การไปเราจะไม่ลังเลสงสัยใดๆเลยแม้แต่นิดเดียว นี่ก็เสมือนกับหลวงปู่มั่นเรา ได้มีโอกาสได้มา อยู่วัดป่าบ้านนาเมืองก็เลยได้มีโอกาสได้หลวงตามหาบัวไม่ทันคดี เดินตามหาหลวงปู่มั่นมาหลายปีมาหลายเดือน แรกๆก็ใช้ใจนี่นะตามหลวงปู่มั่นไปตามหลวงปู่มั่นไปใช้ใจใช้จิตนี่ตามหลวงปู่มั่นตามหลวงปู่มั่น ต้องใช้สะสมบารมีเรื่องใจหรือเรื่องจิตนี่ก่อนเอาจิตนี่ตามหลวงปู่มั่นไปมีใจเป็นเส้นทางเส้นทางนั่นมีใจเป็นพาหนะ ในการพาไปมีจิตนี่ตั้งไว้ตั้งไว้กับหลวงปู่มั่นตั้งไว้กับหลวงปู่มั่น เหมือนพระเจ้าเราแล้วเนี่ย ตั้งไว้ที่ธรรมเลย จะค้นธรรมหาธรรมพอได้เห็นการเกิดก็ดีเห็นการแก่ก็ดีเห็นการเจ็บก็ดีและเห็นการตาย ทั้งสี่เหล่า
นี่อันนี้ขยะทิ้งนี้
ทั้งสี่เลย
โอเค
เห็นการเกิดมาถึงการตาย
ทิ้งน้ำมันฉีดมันนี้
สุดท้ายไปมีวงเล็บคือนักบวชไปเห็นนักบวช ไปเห็นนักบวช พอไปเห็นนักบวชแล้วเกิดศรัทธาที่เอ๊ะ ในเมื่อนึกว่าอะไรอะไรเราก็เห็นมาหมดแล้วเนี่ย อยู่ข้างนอกนี้ได้เห็นหมดจะอยู่ในบ้านเราทำไมไม่เห็นเลย ทำไมไม่เห็นเลยอะไรมันครอบงำไว้อยู่อะไรมันปิดไว้อยู่นะอยู่ในรั้วในวังไม่เห็นเลยนะไม่เห็นกระทั่งคนแก่ไม่เห็นกระทั่งคนเจ็บและไม่เห็นกระทั่งคนตาย
แบ่งป้าป่ะ
ไม่เห็นแม้กระทั่งนักบวชไม่เห็น เห็นแต่การเกิดการเกิดการเกิดแต่ไม่เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเลย แม้นักบวชก็ไม่เคยเห็น นี่แหละเหตุฉะนั้นเนี่ยพอได้ออกนอกวังมาออกนอกบ้านมา นี่แหละเหตุฉะนั้นพวกเราเอง
โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยแบ่ง
ฐานะวันนี้เนี่ยพยายามออกข้างนอกกันบ้างนะดูนอกบ้านบ้างอย่าอยู่แต่ในบ้าน
เก่งมากเลย
ที่อยู่ในบ้านมันไม่ต่างอะไรกับสัตว์ที่ขังรวมกันเดี๋ยวมองตากันไปมองตากันมาเดี๋ยวมันจิกกันแล้วเดี๋ยวทะเลาะกันแล้วนะยังไงให้ออกนอกบ้าน